สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรองเท้าสำหรับสายเดินเยอะยืนนานรุ่น Skecher Go Walk Max Walker นะฮะ ตัวนี้เป็นรองเท้าสำหรับเดินเยอะยืนนานมาพร้อมกับนวัตกรรมการ support บริเวณแผ่นพื้นนะครับถึง สี่ ชนิดด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงสเปคในตอนท้าย แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจผมมีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำให้ด้วยนะครับ มาดูกันก่อนเลยตัวนี้นะครับมาพร้อมกับนวัตกรรมการขึ้นรูปที่เรียกว่า V-Strike แบบนี้ ไอ้เจ้า V-Strike ตรงนี้นะครับมันจะช่วยในการเสริมสร้างการเดินที่เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เพื่อช่วยสร้าง balance ในการเดินนะครับทำให้เราลดอาการเมื่อยเวลาที่เราเดินมากๆเดินนานๆนะครับ แถมตัวนี้ยังมาพร้อมกับวัสดุยาง Goodyear นะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุยางที่ได้รับการ collab นะครับจากแบรนด์ Skechers และแบรนด์ยางรถยนต์ Goodyear นั่นเองนะฮะ บอกได้เลยว่าในเรื่องของความหนึบความทนทานรุ่นนี้เอาอยู่สบายๆนะครับผมเพราะเขาเป็นแบรนด์ยางรถยนต์ระดับโลกอยู่แล้ว ถัดมานะฮะตัวนี้มาพร้อมกับนวัตกรรมที่เรียกว่า Hyper Arch นะครับไอ้เจ้า Hyper Arch ตรงนี้เนาะมันเป็นนวัตกรรมนะครับในการเสริมความหนาบริเวณกลางฝ่าเท้าและส้นเท้านะครับเพื่อ support ในเรื่องของรองช้ำอาการรองช้ำเนี่ยก็คืออาการปวดบริเวณกลางฝ่าเท้าส้นเท้านะครับถ้าใครที่ยังไม่เป็นรองช้ำเนี่ยตรงนี้จะช่วยป้องกันการเกิดรองช้ำได้ แต่ถ้าใครมีอาการเป็นรองช้ำไปแล้วนะครับตรงนี้จะลดอาการปวดรองช้ำได้ดีเช่นกัน ถัดมานะครับผมอย่างที่ผมบอกว่านวัตกรรมที่แผ่นพื้นเนี่ยให้มาอัดแน่นมากเลย รุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับนวัตกรรมที่เรียกว่า Max Cushion นะครับไอ้เจ้า Max Cushion เนี่ยมันเป็นโฟมที่ผลิตขึ้นมาจากวัสดุที่เรียกว่า Hyper Burst เป็นโฟมที่ดีที่สุดของทาง Skechers ณ ปัจจุบันที่สามารถผลิตขึ้นมาได้เลยนะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นฟองอากาศขนาดเล็กเรียงตัวอยู่อย่างอัดแน่น ตรงนี้แหละจะมาช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีเป็นพิเศษ แล้วก็ใครนะครับที่น้ำหนักตัวเยอะรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่า support ได้ดีเป็นพิเศษด้วย ถัดมามาดูในส่วนของวัสดุบริเวณ upper กันบ้างดีกว่านะฮะ ตัวนี้ให้มานะครับเป็นผ้าถักนะครับ นี่จะสังเกตดูได้ว่าตัวผ้าเนี่ยจะอยู่ตัวแบบนี้เลย ผมจิ้มกดลงไปเนี่ยมันก็เด้งดึงเด้งดึงกลับคืนมาแบบนี้ แล้วก็รุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับการเสริมฟองน้ำหนาบริเวณส้นเท้าเนาะเผื่อใครที่เดินเยอะมากๆนะครับตรงนี้จะลดอาการกัดเท้าได้ด้วย แล้วก็รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับนวัตกรรมการขึ้นรูปที่เรียกว่า Straight Fit Straight Fit ตรงนี้นะครับเป็นการออกแบบวัสดุให้มีความยืดหยุ่นสูงแบบนี้เลย ฉะนั้นนะครับที่ใครที่หน้าเท้ากว้างหน้าเท้าอูมเนาะผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะครับใส่สบายแน่นอนไม่บีบรัดเท้านะครับมีความยืดหยุ่นที่ดี แล้วก็แผ่นรองรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแผ่นรองชนิด Air Cool Goga Mat นะไอ้เจ้า Air Cool Goga Mat ตรงนี้นะครับมันมีคุณสมบัติโดดเด่นในเรื่องของการดีดเด้งคืนตัวตอบสนองได้ไวนะครับแล้วก็ด้านล่างของตัวแผ่นพื้นเนี่ยมีการเจาะรูระบายอากาศที่เรียกว่า Air Cool ช่วยทำให้เราเย็นสบายเท้าลดความอับชื้นได้ดีอีกด้วยนะฮะโดยรวมแล้วนะครับรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ออกแบบมาให้เดินเยอะเป็นพิเศษสำหรับใครที่ชอบเดินเที่ยวต่างประเทศนะครับที่ต้องมีการเดินระดับหมื่นถึงสองหมื่นเก้าขึ้นไปนะฮะแล้วก็รุ่นนี้นะมีการรีวิวมาว่าสามารถใช้เดินในระดับ สามหมื่นเก้าพัน โดยที่ไม่รู้สึกเมื่อยเลยสักนิดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความคุ้นชินของผู้ใช้งานด้วยนะฮะอ่ะให้ดูดีไซน์ใกล้ๆสักนิดหนึ่งนะฮะรุ่นนี้ยังมีในส่วนของสีชมพูตัดสีขาวนะครับผมแล้วก็สีขาวตัดสีชมพูอีกด้วย ตอนนี้นะฮะเป็นโปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง ถ้าเกิดว่าใครมีเวลานะฮะลองมาดูนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็แจ้งสเปคการใช้งาน รุ่นนี้นะครับผมเป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับเดินมากกว่ายืนผมบอกไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่าตัวรองเท้าเนี่ยเขามีการออกแบบมาให้มันมีความลาดเอียงแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเดินมันก็ช่วยเสริมแรงในการก้าวไปข้างหน้าได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการรองเท้านะครับที่ยืนนานมากขึ้นไป เน้นยืนอยู่กับที่นานๆ รุ่นนี้ผมอาจจะยังไม่ค่อยแนะนำนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เราโยกเยกโยกเยกไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเดินเที่ยวต่างประเทศ ใช้เดินเยอะๆเดินนานๆ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับสอง สามหมื่นเก้า หรือถ้าเทียบเป็นระยะทางก็อยู่ที่ประมาณ แปดกิโลถึงสิบหกกิโลนะครับ รุ่นนี้เอาอยู่สบายๆเลย อ่ะก็ขอฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะกับเจ้า Skecher Go Walk Max Walker คู่นี้นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่ารอบหน้าเอาไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวมาดูว่ามีคู่ไหนน่าสนใจอีกบ้าง